ครับก็สวัสดีครับก็มาพบกับ Tee Review อีกครั้งนะครับ วันนี้ Tee Review จะพาท่านมาชม พระปิดตาหลวงปู่จีน วัดท่าลาดเหนือ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือตำบลท่าถ่าน อำเภอพนมสารคาม นับเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีอาวุโสและเป็นที่เคารพศรัทธามากที่สุดของเมืองแปดริ้วหรือจังหวัด ฉะเชิงเทรามาตั้งแต่อดีต อาจเรียกได้ว่า เป็นปรมาจารย์ทางพุทธาคมก็ว่าได้ เพราะลูกศิษย์ของท่านต่อมาล้วนเป็นพระเกจิผู้มีชื่อเสียงทั้งสิ้น อาทิหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน และหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ซึ่งได้ตำรับตำราพระปิดตา มาจนโด่งดังกะชอน หรือแม้แต่หลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อม ก็ยังได้วิชาทำผ้ายันและสีผึ้ง จากท่านเป็นต้น หลวงปู่จีนสร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังมากมาย ซึ่งล้วนทรงพุทธาคมเป็นที่กล่าวขาน และนิยมสะสมทั้งสิ้น สุดยอดวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อลือเรื่อง และได้รับการยกย่องให้เป็นที่หนึ่งในชุดเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผงของไทย ที่มีค่านิยมสูง และหาของแท้ได้ยากยิ่งก็คือ พระปิดตาเนื้อผงคุกรัก อันทรงพุทธคุณครบเครื่องครบครันทั้งเมตตามหานิยมโชคลาภและแคล้วคลาด นอกจากนี้ยังถือเป็นต้นกำเนิดพระปิดตาของเมืองแปดริ้ว เนื่องจากลูกศิษย์ ของท่านหลายรูปก็ได้สร้างพระปิดตาตามแบบพระอาจารย์เช่นกัน สันนิษฐานว่าหลวงปู่จีน ท่านสร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกรัก เมื่อประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยนำเนื้อผง พุทธิคุณที่ผสมว่านวิเศษต่างๆตามสูตรเฉพาะของท่านมาคุกรัก เพื่อเป็นตัวประสานแล้วกดแม่พิมพ์พระปิดตา พระของท่านส่วนใหญ่จะมีการ ลงรักทับไว้อีกชั้นหนึ่ง ก่อนนำไปประกอบพิธีปลุกเสก ซึ่งท่านจะปลุกเสกตลอดทั้งพรรษา โดยพระ ต้องให้กระโดดออกมานอกบาตร จึงจะถือว่าสำเร็จ การจัดสร้างพระปิดตาของท่านแต่ละครั้งนั้นมีจำนวนไม่มากนัก เนื่องจากพิธีการสร้างทำได้ยากมาก พุทธลักษณะ องค์พระ ประทับนั่งขัดสมาธิราบ มีเส้นโค้ง รอบองค์พระ พระเศียรโล้น พระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นปิดพระเนตร ด้านหลังส่วนใหญ่จะอูมเป็นแบบหลังเบี้ยหรือหลังประทุนแทบทุกองค์ มีการจัดสร้างเป็นหลายพิมพ์ พิมพ์ที่ เป็นที่นิยม อาทิ พิมพ์แข้งหมอน พิมพ์เม็ดกระบก พิมพ์กลีบบัวใหญ่ พิมพ์กลีบบัวเล็ก และพิมพ์ไม้ค้ำเกวียนเป็นต้น โดยพิมพ์แข้งหมอนนับเป็นพิมพ์นิยมที่สุด และพบน้อย ที่สุดเช่นกัน พระปิดตาหลวงปู่จีน พิมพ์แข้งหมอนนั้น เส้นซุ้มจะมีรอยขยักสองตำแหน่ง คือ ระหว่างใต้พระกันกับพระอังสาทั้งสองข้าง และระหว่างพระ กับประ กับพระเพลา ที่มีลักษณะคล้ายหมอน จึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์แข้งหมอน เส้นซุ้มด้านล่างใต้พระเพลา ด้านซ้ายขององค์พระ จะชิดกับ พระเพลาแล้วค่อยๆ ทางออก พระเศียรด้านบนลักษณะคล้าย ครึ่งวงกลมโค้งลงมาถึงพระกันทั้งสองข้าง ลำ พระพาหาทอดโค้งข้างซ้ายใหญ่กว่าข้างขวาขององค์พระ ข้อพระหัตถ์ทั้งสองบรรจบกันที่ลำพระสอ ส่วนด้านหลังส่วนใหญ่ จะอูมมาก การพิจารณาพระปิดตาหลวงปู่จีนเนื้อผงคลุกลัก ให้ดูที่เนื้อขององค์พระ ซึ่งส่วนใหญ่จะจุ่มลักหรือทาลัก ดังนั้น จึงจะเห็นเนื้อในเฉพาะส่วนสูงที่ถูกสัมผัส เนื้อจะละเอียดแบบเนื้อกะลา ซึ่งแห้ง และจัดมาก ถ้าถูกเหงื่อ สีจะออกน้ำตาลเข้ม บางองค์เห็นลักเป็นเกล็ดในเนื้อ บางองค์ก็มีการปิดทอง ด้วยความที่จำนวน การสร้างพระนั้นน้อยมาก และค่านิยมสูง จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการพิจารณา ให้ถี่ถ้วนเป็นพิเศษในการที่จะหามาบูชา ครับและนี่ก็เป็นเรื่องเล่า ที่ตีรีวิวนำมาเล่าเกี่ยวกับพระปิดตาของหลวงปู่จีนให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของตีรีวิวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังและไว้พบกัน กับคลิปหน้าคลิปต่อไป กับตีรีวิวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ